ตื่นตอนเช้า ทุกคน ก็ต้องล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำชำระร่างกายและสิ่งโสโครกให้ออกไป เพื่อจะไปทำธุระต่างๆ อยากจะเพิ่มความขลังความศักดิ์สิทธิ์ มีเสน่ห์ต่อใบหน้า โบราณก็ได้วางวิธีด้วยการทำน้ำพระพุทธมนต์ น้ำมนต์ล้างหน้าชำระร่างกายของตัวเองเอาไว้แบบง่ายๆ โดยแค่ให้เรามีขันน้ำล้างหน้า จะเอาน้ำเยอะน้ำมากก็แล้วแต่เรา จะใช้ทั้งอาบก็ได้ ให้เราว่านะโมสามจบ แล้วก็ต่อด้วยพระคาถาดังนี้ พระพุทธล้างหน้า พระธรรมล้างทุกข์ พระสงฆ์เพิ่มสุข สวัสดีมีชัย อิติปิโสภควา ในโลกหล้าไม่มีใครสู้ได้ มหากรุณิโกนาโถ อัตตายะ หิตายะ สุขายะ สัพพปานีนังปูเรตวาปารมีสัพพาปโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวาเชนะ หนตุเม ชัยมังครัง แค่นี้เราก็เป่าลงไปในขันน้ำมนต์ของเรา ขันล้างหน้าของเรา ทำทุกวันจะมีอายุยืน และจะมีเสน่ห์ในใบหน้า คนที่ทัศนาจะรักใคร่ชอบใจ และยังเป็นที่รักแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ทำให้บุคคลนั้นมีเสน่ห์ไปจนตลอดชีวิตจะหาไม่ ลองปฏิบัติและทำกันดูเถิด